เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง นะครับ เห็นหน้าจอครูเสียงครูชัดเจนนะครับ
เอฟเอฟมึง
ฮัลโหล
กี่งานแล้ว
ถามตอบครูก่อนลูกฮัลโหล ได้ยินเสียงครูชัดเจนภาพขึ้นชัดเจนนะลูก
ได้ยินชัดเจนค่ะ
โอเค นะครับวันนี้นะที่เราจะเรียนกันนะลูกคือในเรื่องของ งานปั้นและงานสื่อผสม นะครับ เราเรียนในเรื่องของทฤษฎีไปก่อนนะไว้เราเจอกันตัวจริงๆแล้วเราค่อยมาเรียนปฏิบัติกันทีหลังเนาะ เราเรียนเบื้องต้นคร่าวๆไปก่อนว่าการทำงานทำยังไงนะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่6นะลูกเรื่องงานปั้นและงานสื่อผสมนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะ ที่เราจะต้องทำได้ในเรื่องนี้นะก็คือ นักเรียนจะต้องรวบรวมงานปั้นหรือสื่อผสมมาสร้างเป็นเรื่องราว3มิติ นะครับ3มิติก็คือให้เห็น ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างความลึกอะไรนะให้เห็นทั้งหมดโดยเน้นความเป็นเอกภาพความกลมกลืนและสื่อถึงเรื่องราวของงาน นะครับ มาดูลักษณะของ ผลงานปั้นและงานสื่อผสม ก่อนนะครับลักษณะของงานปั้นนะลูกงานปั้นหมายถึง ผลงานทัศนศิลป์ที่เกิดจากการนำวัสดุที่มีเนื้ออ่อน นะครับต้องมีเนื้ออ่อนนะเนื้อแข็งเราจะปั้นไม่ได้นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนรูปได้มาผ่านกระบวนการเพื่อให้เกิดรูปทรงชนิดต่างๆ ตามความต้องการ นะครับอย่างเช่นอันแรกนะที่เป็นรูปลอยตัวก็คือ จะเป็นอะไรลูกเป็นส่วนของ ดินเหนียวนะครับ ที่ปั้นออกมานะครับ อันที่2นะลูกภาพที่2จะเป็นรูปนูนสูง นะครับก็คือจะไม่เห็นด้านหลังนะครับอย่างลอยตัวเราจะเห็นด้านหลังด้านข้างด้านหน้าทั้งหมดเลย นะครับถ้าเป็นนูนสูงเราจะ ไม่เห็น ด้านหลังแต่เราจะมีส่วนด้านข้างที่มันนูนขึ้นมา เยอะกว่านูนต่ำนะครับลองสังเกตจากรูปนูนต่ำนะลูกนูนต่ำมันจะนูนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นต่างกับนูนสูงอย่างนี้นะดูตามภาพไปด้วย นะครับอย่างเหรียญบาทเหรียญอะไรพวกนี้จะเป็นนูนต่ำพระเหรียญพระอะไรอย่างเงี้ย นะครับพระที่เป็นเหรียญนะที่เป็นเหรียญห้อยคอจะเป็นนูนต่ำนะครับผม ซึ่งดูจากความแตกต่างเอานะลูกงานปั้นก็คือมี3ชนิดก็คือลอยตัวนูนสูงนูนต่ำนะครับตามภาพเลย ต่อมานะลูกลักษณะงานสื่อผสม นะครับ สื่อผสมคำว่าผสมมันก็คือต้องเอาหลายๆอย่างมารวมกันให้เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นงานสื่อผสมมันจะหมายถึง ผลงานทัศนศิลป์ที่เกิดจากการนำเอาผลงานจิตรกรรม ผลงานจิตรกรรมก็คือภาพวาด นะครับ ผลงานประติมากรรมก็คืองานปั้น หรือจะเป็นภาพพิมพ์ หรือการวาดเส้นโดยใช้วัสดุหลายๆแบบมาสร้างผสมกลมกลืน นะครับ เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์จนไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นงานใดงานหนึ่งโดยเฉพาะ นะครับ ดูภาพตัวอย่าง นะครับ เราจะเห็นว่าเอา เทคนิคหลายๆอย่างทั้งวาดทั้งปั้นทั้งภาพพิมพ์ทั้งอะไรต่างๆมารวมให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเราจะไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่าอันนี้คืองานอะไรเจาะจงที่ ประเภทไหน นะครับ ก็คือการผสมผสานก็คือเอาทั้งหลายๆอย่างทั้งจิตรกรรมประติมากรรมอะไรสถาปัตย์หรือการภาพพิมพ์ต่างๆมา รวมให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับเขาเรียกผลงานสื่อผสม ต่อมานะครับ หลักการจัดทำงานปั้นและงานสื่อผสมนะครับ นี้เราเรียนในทฤษฎีไปก่อน เดี๋ยวเปิดเทอมเราจะได้ปฏิบัติจริงกันนะครับ วิธีปั้นนะลูก วิธีปั้นเขาบอกคือการนำเอาส่วนย่อยเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ได้รูปทรง ที่ละเอียดมากขึ้น โดยใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติเปลี่ยนสภาพได้ เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ขี้ผึ้ง อย่างเงี้ยนะครับ อันแรกรูปแรกนะจะเป็นดินเหนียว รูปที่2เป็นดินน้ำมัน รูปที่3จะเป็นขี้ผึ้ง นะครับ ต่อมาตัวอย่างนะลูก แสดงขั้นตอนการปั้นนะครับ อันแรกเลยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์มันจะคล้ายๆไอ้ที่นวดคลึงแป้งที่เราดูตอนเวลาเขาทำขนมทำอะไรกันนะครับ อันนั้นคือเอาไว้คลึงให้มันเรียบ นะครับ แล้วก็มี ลักษณะเหมือนขูดเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีพวกมีดต่างๆ หรือไม้ต่างๆ หรือวัสดุต่างๆ ที่สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ นะครับผม อันนี้ไม่ได้จำกัดว่าใครจะใช้อะไรโดยเฉพาะ นะครับ ต่อไป2นะลูกก็คือการเอาลูกกลิ้งที่บอกคลึงให้เป็นแผ่น นะครับ อันนี้คือเขาจะทำชิ้นงานหนึ่งนะ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เขาจะคลึงดินให้เป็นแผ่นเรียบ นะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือตัดกระดาษเป็นรูปร่างเพื่อใช้เป็นแบบ นะครับ คือเราจะเอาแบบไหนแล้วก็ออกแบบไว้ก่อนจากกระดาษแล้วก็ตัด ส่วนของ กระดาษที่ไม่ต้องการทิ้งออกไปคือในภาพที่
ครู
4 ครับผม
ทำไม ค้างแปลก
ทำไมนะลูก
เหรอ
ทำไมนะครับ มีอะไร อ้าว ไม่พูดซะแล้ว ได้ยินครูไหมลูก
โอ้โห เว็บอย่า
ได้ยินครูไหมครับ
ได้ยินค่ะ
แล้วทำไมเมื่อกี้คืออะไร นะครับ ต่อมานะ เมื่อเราได้แบบรูปร่างแล้วนะลูก เราก็จะมาในหัวข้อที่ 5 นะครับ
โอ้โหครูเน็ตหลุดเหรอ
ก็คือแซะแบบดินที่ตัดออกจากกระดาษนะครับ เราก็จะได้เป็นรูปทรงของ ที่เราร่างกระดาษไว้นะครับ อันนี้เขาจะทำอยู่ทั้งหมด 4 แผ่นนะครับ จากรูปแบบนะครับ แล้วก็นำแต่ละแผ่นมาประกอบกันก็คือในภาพที่ 6 นะครับ ต่อมา 7 นะครับ ปรับแต่งแบบดินแต่ละด้าน นะครับ ก็คือแต่งให้มันเรียบร้อยให้มันเชื่อมติดกันดีๆนะครับ 8 ก็คือเจาะลูกในตาและปาก นะครับ แล้วก็เพิ่มจมูกเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ 9 ก็คือทำชิ้นส่วนเพื่อตกแต่งเพิ่มเติม นะครับ ว่าจะให้เป็นลายอะไร นะครับ ส่วนภาพสุดท้ายข้างด้านล่างก็คือ ภาพ ที่สำเร็จของงานปั้น นะครับ งานปั้นชิ้นนี้เป็นงานปั้นลอยตัวนะลูกเพราะสามารถมองเห็นได้รอบด้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำกันนะครับ ต่อมามาดูในเรื่องของการทำงานสื่อผสมบ้าง ขั้นตอนการทำงานสื่อผสมนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าสื่อผสมคือการนำทั้งจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์การวาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เราไม่สามารถเจาะจงได้โดยเฉพาะนะมารวมตัวกันนะครับ ให้เป็น1ชิ้นงานนะครับ ต่อไปตัวอย่างนะลูกที่แสดงผลงานสื่อผสมนะครับ ในภาพแรกนะลูกภาพที่1ก็คือการเตรียมวัสดุนะครับ เราก็ต้องคิดก่อนว่า เราจะต้องออกแบบความคิดว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะครับ เราก็จะได้หาวัสดุ ที่เราจะนำมาทำชิ้นงานเนี่ยถูกนะครับ ต่อมา2นำกระดาษลอก ฝาออกตัดเป็นรูปโขดหิน นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูภาพสำเร็จนะครับ ต่อมา3นำกระดาษกล่องที่ตัดเป็นรูปทรงเรียบร้อยแล้ว ทากาวลาเท็กซ์ด้านหลังแล้วติดลงบนพื้น นะครับ ต่อไปข้อ4นะระบายสีตามแนวนอนขนานกับเส้นผิวของลาย นะครับ เส้นผิวลายของโขดหินนะให้เป็นท้องทะเลด้านหน้า นะครับ ลองนึกภาพตามดูภาพตามไปด้วยนะครับ ภาพที่5ระบายสี ในส่วนของท้องฟ้าพื้นทะเลด้านบนและส่วนของภูเขา นะครับ ต่อไป6นะลูกนำพลาสติกใสสีฟ้ามาตัดเป็นก้อนเมฆ และเส้นคลื่น นะครับนี่เริ่มใช้วัสดุที่หลากหลายมากขึ้นนะ ทั้งตัดแปะระบายครบนะ ต่อไป นำแผ่นพลาสติกที่ตัดแล้วติดเป็นท้องฟ้าและเป็นท้องทะเล นะครับ ต่อมาก็คือนำแผ่นพลาสติกสีฟ้าตัดเป็นรูปนกติดลงบนท้องฟ้า นะครับ ก็จะได้มาอย่างภาพที่6นะลูกภาพที่6ก็คือผลงานที่ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ชื่อของเขาคือท้องทะเลกว้างนะครับ ในคอนเซปต์ของเขา นะครับ อย่างเราจะวาดเกี่ยวกับวิวทิวทัศน์เราก็ต้องคิดว่าเราจะหาเศษวัสดุหรืออะไรให้มันมาเป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดล่วงหน้านะครับ ต่อมานะลูกการแสดงผลงานปั้นหรือส่วนผสมเป็นเรื่องราว3มิติ นะครับ อันนี้คือการแสดงผลงานแล้วนะ เมื่อกี้สมมติเราทำงานเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเอาผลงานเราเนี่ยไปโชว์แล้ว นะครับ เราจะต้องมีแนวความคิดยังไงนะครับผม เขาบอกว่าข้อที่1นะลูกก็คือกำหนดกรอบแนวคิด นะครับ ไม่ควรกำหนดซับซ้อนหลายแนวคิดนะ เพื่อจะสื่อออกมาได้ยาก อาจจะทำให้ผลงานเสร็จแล้วดูไม่น่าสนใจ นะครับ ก็คืออย่าคิดลึกจนเกินไป นะครับ เอาแค่เรียบง่ายเฉยๆนะครับ ต่อมา2นะลูกออกแบบภาพร่าง นะครับ ออกแบบ ก็คือเหมือนวาดภาพปกติอะไรเราก็คือออกแบบมาก่อนว่าเราจะ ทำให้เป็นยังไงให้ออกมาลักษณะแนวไหน นะครับ เพื่อเวลาการทำงานแล้วเนี่ยเราจะทำงานได้เร็วแล้วก็แก้ไขได้ง่ายนะครับ ไม่ทำไปคิดไปเดี๋ยวมันจะเละ นะครับ มันจะไม่ตรงตามที่เราคิดไว้ตอนแรก นะครับ ต่อมา3นะลูกเตรียมผลงานที่จะใช้นำเสนอ นะครับ ก็คือ ในบางอย่างเนี่ยสามารถใช้สื่อผสมที่มีลักษณะใกล้เคียงหรือเกี่ยวข้องกับหัวข้อมาประกอบการนำเสนอผลงานได้ นะจะช่วยส่งเสริมให้เรื่องราวผู้นำเสนอน่าสนใจมากขึ้น นะครับ ก็คือเราสามารถเอาอย่างอื่นมาประกอบด้วย ไม่ใช่เราทำงานปั้นอย่างเดียวเราก็เอาชิ้นที่เราปั้นเนี่ย ไปตั้งอย่างเดียว อย่างสมมติเราปั้นรูปสัตว์อย่างเงี้ยเราก็เอาม้าเอาแมวเอาสุนัขเอา อะไรอย่างเงี้ยช้างม้าวัวควายอย่างเงี้ยไปตั้งอย่างเดียวมันก็ดูไม่น่าสนใจเราจะอาจจะออกแบบฉากหลัง นะให้เป็นเกี่ยวกับอยู่ในสวนสัตว์อยู่ในป่าอยู่ในท้องทะเลอย่างนี้ก็ได้คือเป็นฉากหลังให้ชิ้นงานเราดูน่าสนใจกว่าที่จะนำการปั้นวัวปั้นควายปั้นสัตว์ต่างๆมาตั้งอย่างเดียวนะครับ ต่อมาก็คืออันที่4นะการสร้างสรรค์ผลงานก็คือสำหรับการแสดงผลงานการปั้นหรือสื่อผสมเป็นเรื่องราว3มิตินั้น สามารถเพิ่มมิติด้านอื่นๆเข้าไปด้วยได้เช่น แสงไฟ หรือระบบเสียงที่สอดคล้องกับผลงาน นะครับในกรณีที่ครูบอกว่ามีฉากหลังแล้วมันยังดูไม่น่าสนใจ เราก็อาจจะเอาไฟใส่เข้าไปให้มันดูเหมือนมันมีมิติมากขึ้น อย่างเงี้ยได้หรือจะทำให้มันเป็นเสียงสัตว์เสียงอะไรสอดแทรกเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผลงานมันดูแบบเหมือนมันมีชีวิตชีวามากขึ้น นะครับ อ้าวทำไมค้างไปแล้วเห็นหน้าจอครูไหมเอ่ย ฮัลโหลเห็นหน้าจอครูกันไหมครับ
เห็นค่ะ
ทำไมของครูมันค้างไปแล้วล่ะ เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง
บั๊กเปล่า
จบพอดี ไม่ใช่ปัญหาค้างตอนจบพอดี นะครับไว้เดี๋ยวเราค่อยมา เรียนเพิ่มเติม กันใหม่ นะครับผมเดี๋ยวครูขอปิดหน้าจอแชร์หน้าจอก่อนจะได้มาพูดคุยกัน นะครับเปิดกล้องวิดีโอหน่อยลูก ให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยแล้ว ไม่เจอกันนาน
แป๊บนึงนะคุณมันมีอยู่ห้องจ้ะ
โอ้โหกลัวไม่สวยซะอีกเอาเร็วลูก เดี๋ยวจะสรุปบทเรียนแล้ว ในชั่วโมงนี้ไม่มีงานนะลูกอย่างที่ครูบอกไปนะใครพร้อมเปิดกล้องได้เลยนะลูกอย่างที่ครูบอกไปก็คือ เรายังไม่สามารถ คือจริงๆอะถ้าเราจะทำงานนะเราทำได้แต่คือครูอยากให้เหมือนกับว่าเราเห็นกันทำกันจะได้แก้ไขกันได้ง่ายๆนะครับไว้เดี๋ยวเราเปิดเทอมเราค่อยมาเคลียร์งานที่เป็นปฏิบัติทั้งวาดภาพทั้งปั้น ทั้งทฤษฎีดนตรีทั้งอะไรก็แล้วแต่เล่นดนตรีเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยไว้เรามาเจอกันเราค่อยมา ลุยเรื่องนั้นกันตอนนี้เราเรียนทฤษฎีกันไปก่อน นะครับ โอเคนะจนครูพูดจบแล้วยังเปิดกล้องไม่ครบเลย1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7คน แล้วเมื่อกี้คณิตทำกันได้ไหมลูก คณิตเราเอาวิดีโอที่ครูส่งไป เมื่อคาบเรียนก่อนหน้านี้ เอามาประกอบในการทำใบงานนะ ถ้าเราเห็นใบงานเฉยๆเราทำไม่ได้หรอกนะครับและใครยังไม่ได้รับใบงานก็มารับใบงานไปด้วยนะ เดี๋ยวเปิดมาไม่มีคะแนนให้นะครับ โอเคนะ โอเคนะลูกสัปดาห์นี้ก็มีเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าคาบเรียนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ